สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาขึ้นรถไฟที่ออสเตรียนะคะ จะเริ่มจากสถานีในหมู่บ้านเลย มาถึงก็จะดูหน้าจอว่ารถไฟจะมากี่โมง ตอนนี้อยู่ที่วาลันอิมบูเกลัน และเราจะไปที่เวียนนากันวันนี้ วีน เวียนนา ทีนี้ไปที่ชั้นธรรมดานะคะ ไปต่อ ก็จะขึ้นรถไฟตอน 10:43 น.ก็ทั้งไปทั้งกลับเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่แล้วเราก็ มาหยอดเหรียญหรือหยอดแบงค์ที่นี่ ตอนนี้อยู่บนรถไฟแล้วนะคะ ในรถไฟก็จะมีหน้าจอบอกว่าแต่ละสถานีจะถึงตอนกี่โมง เราต้องมาตรงเวลาทุกครั้งเลยนะคะ เพราะว่ารถไฟจะตรงเวลามากๆเลย ตรงนี้จะเป็นโซนข้างหลังเก้าอี้พับนะคะสำหรับคนที่มีสัมภาระมีจักรยานขึ้นมาด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้คู่ นั่งหันหน้าชนกัน แล้วก็จะมีที่ นั่งเดี่ยวด้วยไม่หันหน้าชนกับใคร อันนี้ภายในรถแล้วก็จะมีกล้องวงจรปิดจุดสีดำๆเนี่ยนะคะ นี่ก่อนจะถึงเวียนนานะคะ จะมีสถานีที่สามารถเปลี่ยนรถไฟไปสโลวาเกียหรือจะไปฮังการีก็ได้นะคะ อันนี้เป็นรถไฟออสเตรีย ตอนนี้ถึงสถานีรถไฟเวียนนาแล้วค่ะ แล้วก็จะเป็นจุดเปลี่ยนสามารถไปใช้รถไฟฟ้า หรือรถเมล์หรือรถแท็กซี่ หรือบริการอื่นๆก็ได้ตรงจุดนี้นะคะ ตอนนี้มาเปลี่ยนขึ้นรถไฟฟ้าแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นรถไฟฟ้า2ชั้น ที่เราเห็นข้างหลังก็จะเป็นตึกอาคารสำนักงาน เป็นโรงแรมแล้วก็เป็นห้างสรรพสินค้า ผู้คนก็จะเยอะแยะมากเลยค่ะ อันนี้เป็นสถานีนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้ ก็จะมีป้ายบอกว่าตอนนี้เราอยู่ที่สถานีอะไร แล้วก็จะบอกว่าไปที่ไหนบ้าง มีผ่านอะไรบ้าง พอขึ้นไปในรถก็จะมีป้ายบอกเหมือนกันว่าจะผ่านที่ไหนบ้าง ถึงเวลากี่โมง หรือเราจะดูจากแอปมือถือก็ได้นะคะ สะดวกดี เวลาแต่ละวันก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว จะกลับบ้านแล้ว แต่หิว ก็แวะทานราเมงนิดนึง อร่อยดีค่ะ ภาพนี้สวยมาก แสงอาทิตย์ส่องเข้ามาในสถานีรถไฟ ตอนนี้ขึ้นรถไฟแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้วข้างทางบรรยากาศสวยงาม ถึงบ้านแล้วเอาตั๋วรถไฟมาให้ดูค่ะ จะเป็นตั๋วทั้งไปและกลับนะคะ ขาไปก็คือจากวาเลนอิมบูเกลันไปวีน วีนก็คือเวียนนานะคะ ขากลับก็จะเป็นวีนกลับบ้าน จากที่บ้านไปเวียนนานี่จะใช้เวลาประมาณ 55 นาที ส่วนราคาก็จะอยู่ที่ 9.9 ยูโรนะคะ น้ำหนักที่เขาระบุไว้ที่ตั๋วรถไฟก็อยู่ที่ 17.7 กิโลค่ะ วันนี้ก็จบการรีวิวรถไฟของออสเตรียแล้วนะคะ พบกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ